สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องนาวนัส channel นะคะ วันนี้มาดูกัน ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ไปดูกันเลย เฮ้ยวันนี้เก็บขยะมาเยอะแล้วเนี่ย ไปนอนหน้าบ้านคนอื่นดีไหมเนี่ย น่าจะดีนะ ลองไปดูก่อนดีกว่าว่าหน้าบ้านใครมีขยะบ้าง เดินเหนื่อยมาก ดำก็ดำ เมื่อไหร่จะได้เป็นลูกคนรวยสักทีนะ เบื่อจริงๆเลยชีวิตนี้ ไม่อยากจะเป็นแล้วนี่คนจนน่ะ แต่เราก็ต้องเป็นอยู่ดี เพราะไม่มีใครจะมารับเราเลี้ยงอยู่แล้ว ค่อยๆเดินไปก็ได้
เออเอาเหรอเจอบ้านแล้วเนี่ย
อุ้ยเจอบ้านแล้ว
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำมีขยะครบเลย นี่ไงนอนได้แล้ว
แต่มีไฟรั่ว
แต่มีไฟรั่วด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ นี่ก็ดี นู่นก็ดี น้ำก็มีให้กิน ไฟก็มีให้ก่อ โหรอบบ้านก็สวยดีนะเนี่ย
น่าจะบ้านแจ็ค
น่าจะบ้านแจ็คแบ็คโฮ เพราะว่าบ้านเนี้ยสวยมากๆ และแจ็คแบ็คโฮและชอบสีแดงด้วย บ้านนี้เป็นสีแดงด้วยอ่ะ
เพราะเสื้อเขาสีแดง
เพราะเสื้อเขาสีแดง ดีใจมากๆเลย ที่เรามีอะไรแบบนี้ ดูบ้านสวยมากๆเลย แล้วถ้าเรามีบ้านแบบนี้เราน่าจะซื้อตั้งนานแล้วมั้ง แต่คงจะเป็นไปไม่ได้อ่ะ บรรยากาศแบบนี้น่าจะดีนะ นั้น หาที่นอน มานอนตรงนี้แหละ น่าจะดี เดี๋ยวเช้าเราค่อยไปเก็บขยะต่อ ตรงนี้ยังไม่ได้อ่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ ตรงนี้ได้แล้ว โอเค นอนตรงนี้เนี่ยแหละ น่าจะดี มีไฟด้วยอ่ะ Coffee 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 สบายจริงๆเลย วันนี้น่าจะหลับฝันดี
อ้าวคุณอะไรมานอนตรงนี้อ่ะเข้าไปอาบน้ำในบ้านผมก่อน
มันจะดีเหรอคะ
เพราะตัวคุณสกปรก
ก็ได้ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตเข้าบ้านนะคะ
ครับ
บ้านคุณสวยมากๆเลย ฉันอยากมีบ้านในฝันแบบนี้จริงๆ
ขึ้นตามผมมาเลยนะครับแล้วผมพาขึ้นไปห้องอาบน้ำ
แล้วฉันไม่มีชุดอ่ะ ฉันต้องใส่ชุดเดิมเหรอ
ผมมีให้ครับ เดี๋ยวผมเอาราวตากผ้ามาให้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันอาบน้ำเลยนะคะ
ครับ
โอ้ย น้ำเย็นมากๆเลย สบายมาก ห้องน้ำดีจริงๆเลย
ปวดขา
โอ้ ตัวเราขาวขึ้นเลยมั้ยเนี่ย สีดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะคะ เมื่อไหร่คุณคนนั้นจะเอาเสื้อผ้ามาให้เรานะ ไม่รู้ว่าจะเอาเสื้อผ้าอะไรมาให้ แต่ก็น่าจะสวยนะ มาแล้ว
ได้ยินเสียงเท้า
ได้ยินเสียงเท้า
อาบไปก่อนแล้วกัน
นั้นอาบต่อดีกว่า น้ำเย็นเจี๊ยบเลย สบายด้วย เอาขอบคุณค่ะ
แต่งเลยครับ
ค่ะ เสื้อผ้าคงจะสวยน่าดู คนเมื่อกี้ที่เอาชุดมาให้ นั่นคือแจ็คแบ็คโฮหรือเปล่านะ เพราะเขาเอาชุดแจ็คแบ็คโฮมาให้อ่ะ น่าจะใช่อ่ะ ลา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  สบายมากเลย อาบเสร็จแล้ว อ้าวใส่ชุดผิดนี่หว่า
เดี๋ยวผมเอาชุดแจ็คแบบผมนะครับ คุณใส่ผิดธีมผมแล้วธีมผมเป็นสีแดง
เออขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ เย้ฉันชอบใส่ชุดนี้มากๆเลยกว่าจะได้ใส่นะกว่าจะได้ใส่เนี่ยจนมาถึงวันนี้ดีใจมากๆเลย ชุดที่ฉันอยากใส่มานานแล้ว เลือกใส่กระโปรงดีกว่า ขอบคุณนะที่เธอให้ฉันมาอยู่บ้านเธอ
ไม่เป็นไรครับ ลงข้างล่างได้เลยครับ เดี๋ยวจะพาไปซื้อของ
ได้ค่ะ เธอให้ฉันขึ้นรถเลยเหรอ
ใช่ครับ
รถสวยมากๆเลย
เดี๋ยวผมกดตังก่อนนะครับ กดมาสัก50,000
เหรอคะ คุณจะพาฉันมาเสริมสวยเหรอคะ
ผมตัดผมให้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมทำให้นะครับ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า
ค่ะ เดี๋ยวฉันนั่งรอนะคะ
โอ้ยไฟไหม้ผมหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวฉันทำอาหารเองก็ได้ค่ะ ฉันทำกินเองนะคะ ค่ะ แล้วคุณรอฉันก่อนนะคะ อร่อยมากๆเลย คุณฉันขอไปซื้อโทรศัพท์ด้วยได้ไหม ฉันอยากโทรหาแม่
ได้
ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องคนจนเก็บขยะ บ๊ายบาย